เอาละสวัสดีครับ พบกับผมซาตานหนึ่งสองสามสี่นะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิว unit ในเกม เอส ดี Gundam เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ระหว่างที่กำลังรอโหลด Digimon Master เราก็มาอ่ะสักคลิปหนึ่งนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวหุ่นที่ชื่อว่า Freedom Gundam นะผมเป็นสีฟ้าอย่างงี้นี่ขาวฟ้าแดงเหลือง ครับผมอาวุธของมันก็จะมี Beam Saber คูณสองฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสายกรรไกรที่ฟันได้ห้าครั้งนะผมห้าครั้งน็อก แล้วก็เป็น Beam Rifle ปิ้ว ปิ้ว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  damage ก็แรงพอสมควรนะครับผม ด้านที่สามก็ชื่อว่าอะไร X Real Cannon อะไรนะครับยิงตูม ตูม ตูม ตูมสามถึงสี่นัดมั้งถ้าจะไม่ผิดถึงจะหมด แล้วก็ส่วน skill ก็จะมี Phase Shift นะผมเห็นไหมแดงๆครับ Phase Shift ก็จะกันอาวุธ basic อะไรสักอย่างมันเขียนว่าสักอย่างเนี่ยก็เป็นพวกประเภทปืนกล missile บาซูก้าแล้วผมจะกันพวกนี้ได้หมดเลย จำให้การโจมตีพวกนั้นเบาลงเยอะนะครับผม ส่วน skill ที่สองก็คืออะไรนะ ถ้าไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกว่าอะไร Neutron Jammer Canceller นะครับผมมันก็จะเป็นรูปเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มันก็จะทำให้เราเนี่ย boost boost เงี้ยได้ไม่จำกัดเลยนะผมซ้ายขวาหน้าหลัง boost เงี้ย boost ได้เรื่อยๆ ถ้ามี skill นะ แต่ว่าถ้า boost ลอยขึ้นงี้เสียเสียเสีย เอช พี นะผมเสีย boost นะ เพราะเป็น skill ที่ดีพอสมควร ส่วนไม้ตายก็จะเป็นแบบบาซูก้าวงกว้าง อย่างนี้ ดูซะให้เต็มตา โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออเออเออ ครับผมอ่ะแล้วก็รู้เรื่องอาวุธกันไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปเจอสนามจริงกันเลยดีกว่า ไป เอาละครับผมตอนนี้เออโอ้ยผมก็มาอยู่ในห้อง General Match แล้วนะผมเนื่องจากว่าผมไม่ชอบเล่น Deathmatch โดยส่วนตัวนะเลยไม่เอาการรีวิวหุ่นของผมมาเล่นในโหมด Deathmatch นะ เพราะว่า Deathmatch ผมว่ามันเล่นมันผมเล่นได้ไม่เต็มที่อ่ะมันก็อยู่กระดานเดี๋ยวนะ เมืองนี้นีโอโตเกียวนะผมอ่ะ ดูสภาพทีมก่อนมีโอ้ย General สักอย่างไหมไม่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 ติดปัญหาอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยว lock on เจอตัวอะไรได้รอตัวนั้นก่อน มาใครจะมาโดนยิงคนแรก เด้เด้เด้ Freedom ถือว่ามีความเร็วที่เป็นเลิศเลยนะผมสำหรับผมผมว่านะมันมีความเร็วที่เจ๋งดีโอ้เดี๋ยว sniper อย่าให้พวกมันได้ตั้งป้อมกันนะครับผม อย่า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 ไม่ต้องซองไม่ต้องซองไม่ต้องซอง นะผม X-Real Cannon ก็จะเป็นการโจมตีแบบ double hit นะฮะ อืม โอ้ใจเย็นใจเย็น ไม่เอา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  Destiny เหรอหลบกันดีกว่า Freedom Gundam มันก็เป็นหุ่นที่ดีนะจะเอาไปจะเอามันเหมือนกับเชลดิมที่ผมเคยทำรีวิวไปครับผม จะไปสดคนเดียวก็ได้จะคอยยิง support ก็ได้นะผม เป็นหุ่นที่เจ๋งดีผมชอบ เฮ้ย sniper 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 อ่า reload ยัง reload ไม่เสร็จเลยเจียโอ้ยาโอ้โหกลางแสกหน้าเลยอ่าได้ได้ skill Phase Shift แล้วผมพวกปืนกงปืนกลอะไรก็จะยิงเราเข้าน้อยหน่อยนะน้อยหน่อยนะน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกโดน beam กอกเข้ามาอย่างงี้ไม่รอดนะผมจริงๆอย่า อืม อืมทำไมยิงไม่โดนเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันกระจุกกันอยู่ตรงนี้เต็มเลยเออ เฮ้ย sniper เออเต็มหลังเลยหลังแอนหลังแอนไปไงหลังแอน อุ้ยโดน ulti เอออ๋อเพื่อนเรา โอ้ตัวนี้อยู่ที่สูงแล้วคอยยิงลงล่างอย่างนี้ก็โอเคนะผมมันเอออย่าอย่าล่วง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  ยังไม่ได้นิวตันเลยครับผม ว่าได้นิวตันแล้วจะแสดงศักยภาพความเปรี้ยวมันให้ดู เดี๋ยวใช้ดาบให้ใช้ดาบบ้างดีกว่านะผมใช้ปืนจนเห็นความสามารถของปืนอย่างถ่องแท้กันแล้ว แล้วก็จะมาบวกด้วยดาบกันบ้างเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าโดน ulti เลยเอ้า skill นิวตันขึ้นแล้วอ่ะโอ้โหอดเลยนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีกประมาณสองนาทีห้าสิบสองวินะครับผมในแบบนี้เดี๋ยวก็จะแสดงศักยภาพของ นิวตันให้ดู ดูซิสี่สิบหกต่อสี่สิบหก เราได้สี่แต้มเองผมไม่ได้เล่นเก่งกาจอะไรมากเลยไม่อยากเล่น deathmatch ด้วย นี่คือความจริงนะเนื่องจากผมเล่นกากถ้าเล่น deathmatch รับรองครับผมเป็นตัวถ่วงเขาเปล่าๆเพราะงั้นเลยไม่เอา น่ะ sniper จริงๆด้วยหุ่น sniper อ้าวตายแล้ว มี phase shift ก็ไม่ต้องกลัวผม อึ๊บ ฮึบ ไม่มีใครสนใจเราเลยเว้ยเออเว้ยสบายว่ะอย่างเงี้ย ไม่มีใครมองเออโดนเมินนี้ก็สบายใช่ย่อย เออนะผมไม่ไม่ได้ดูเรื่องผมยังไม่ลดเลยเนี่ยมันเมินไปทางอื่นกันหมดเลย เห็นนะโอ้เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่อย่าหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ทีขำไม่ออกเลยนะ แล้วผม rail cannon มีความ railgun หรือ rail cannon นี่แหละแล้วผมมีระยะการยิงที่ไกลพอสมควรนะไกลกว่า beam rifle นิดๆเพราะงั้นก็เอาโอ้โหโดนแล้ว นะครับผมสภาพอย่างที่เห็นนะถ้าโดน beam กอกเข้ามาก็จะ ไอ้นี่ยากหน่อยอืมลงมาเปรี้ยวด้วยดาบกันบ้างดีกว่านะผมเฮ้ยอย่า อย่าอย่าอ้าวหลุด เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครมาให้ไม่มีใครมารับดาบเลยนะก็อ่ะอย่าดีกว่าถ้าไม่มีใครมารับดาบเราก็เราก็ไม่ให้ดาบเขานะ เฮ้ยเออ sniper ใช่ไหม sniper อ้าว ยอดยาเอ้ย อืมอ่าช่วยไม่ได้สถานการณ์จำเป็นนะผมต้องอันนี้ป้องกันตัว อืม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  ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหยังตามมาอีกเอาฟอสวาไปอือ อ้าวโหไม่ทันคว้างเลยจะรีบไปไหนเนี่ยใจเย็นๆสิ อืมไม่ได้เล่นนานนะฟรีดอมผมดองไว้นานมากเลยประมาณโอ้หลายเดือนอะเพิ่งกลับมาเล่นก็ไม่นานเอง ตอนนี้ก็ไม่ได้ลากใครมาเล่นด้วยนะโอ้ยไม่ได้ลากออยมาเล่นด้วยเพราะว่ามัน มันมันยังไม่เล่นนะมันไม่ไม่ on เลยลากมันมาเล่นด้วยไม่ได้ฮะถ้ามัน on ก็ค่อยลากโอ้ sniper อีกแล้ว นิวตันนิวตันอู้อย่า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 ทำดูเลยโอ้โหใจเย็นใจเย็น เอาผมเดี๋ยวแสดงให้ดูเนี่ยนิวตันเนี่ยเห็นนะแถบ boost ไม่ลดเลย boost ได้ไม่จำกัดนะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ boost จะไม่เพิ่มขึ้นนะต้องต้องหยุดพัก เอาไว้หนีเอาเป็นเป็นเป็น skill ที่ไว้ใช้ในการหนีได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวนะ แน่โอ้โหเป็นไงเป็นไงอ้าตามไม่ทันตามไม่ทันนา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 ตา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 อู้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นระเบิดมาแต่ไกลเลย เฮ้อเดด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 ฮู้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 แล้วก็หนีนะอ้าว ไม่ทันนะครับผม อืมแล้วก็เกียนเสร็จแล้วนะก็ bye แบะเอออย่าเพิ่งเลิกปิดคลิปนะผมลืมอีกแล้วนะคือลืมให้ดู status หุ่นนะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วอ่านะผม status ของ Freedom ก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าไม่นับอันที่ผมอัพไป ก็คือความจริงก็ Freedom ก็มี speed ที่ดีแล้วไม่ต้องไปอัพ speed แบบผมก็ได้ครับผมแต่ว่าอยากอัพอะอยากให้มันเร็วอยากให้มันซิ่งอะอ่ามันเอาไปแวนได้นะเอาไว้ยิงแล้วหนีนี่คือความจริงของ Freedom สำหรับผมนะก็ประมาณนี้แหละใครจับไงก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ส่วน custom มันก็จะมีทั้งหมดสามรู custom นะ custom สามต้องไปปลดล็อกเองต้องใช้เนี่ยอัปเกรดคริส ก็ต้องใช้ประมาณเกียร์ไม่รู้หน้าประมาณมันร้อยอันมาไม่ไม่ไม่ต้องห่วงว่ามันเยอะครับผมมันเล่น พี วี พี ไปเดี๋ยวก็ได้ครับผม ผมก็เพิ่งได้แค่ over custom สองนะ ส่วน skill นะก็อธิบายไปแล้วนะเนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ booster ไม่ลดลงนะ ก็กัน basic weapon ถ้าเป็น skill part ให้ใส่นะถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ใส่ อันไหนเดีย อันไหนก็ได้แล้วแต่กัน Freedom มันใส่มันใส่ไหนก็ได้อยู่แล้ว ก็ เสร็จแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเตรียมตัวรอดู Digimon Master Online ด้วยครับบ๊ายบาย